ธนาคารอาคารสงเคราะห์มอบเครื่องวิ่งออกกำลังกายแบบลู่วิ่งให้กับศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นครับ
ที่ศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นได้จัดพิธีรับมอบเครื่องออกกำลังกายจากธนาคารอาคารสงเคราะห์เนื่องจากศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นยังขาดแคลนเครื่องออกกำลังกายสำหรับบุคคลออทิสติกซึ่งเครื่องออกกำลังกายมีความสำคัญที่จะช่วยในการลดพฤติกรรมความรุนแรงและทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นางธนวรรณสุขไพศาลผู้อำนวยการศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวรายงานถึงภารกิจของศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นตอนนี้มีเด็กพิเศษที่มารับบริการที่ศูนย์กว่า หกสิบ คนและมารับบริการในแต่ละวันอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คน
ออทิสติกเป็นความบกพร่องของพัฒนาการที่มีความผิดปกติในด้านการสื่อสาร ด้านสังคม และมีพฤติกรรมซ้ำๆ หรือมีความสนใจที่จำกัด อาการจะปรากฏเด่นชัดเมื่ออายุสามปี เด็กจะไม่สามารถเข้าใจคำพูด ความรู้สึก และความต้องการของผู้อื่น การพัฒนาด้านภาษาสติปัญญาไม่สมบูรณ์ ทำให้เด็กไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนรอบข้างและสังคม เด็กมักทำบางสิ่งซ้ำๆ และมีพฤติกรรมแปลกๆ ศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น เป็นหน่วยงานราชการ ปัจจุบันสังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประวัติความเป็นมาเริ่มจากการรวมกลุ่มของผู้ปกครองเด็กออทิสติก ขอรับ
นางอังคณาปิลันโอวาทชัยมนัสกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้กล่าวว่าทางธอส.ได้จัดกิจกรรมบวรนอกจากบ้านวัดโรงเรียนที่ทางธอส.เห็นว่ามีความสำคัญต่อสังคมของสถานที่ดังกล่าวธนาคารอาคารสงเคราะห์ยังเล็งเห็นสถานที่ที่ให้ประโยชน์แก่สังคมเช่นศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นที่ให้บริการดูแลเด็กพิเศษที่จำเป็นต้องมีเครื่องออกกำลังกายทางธอส.จึงได้จัดกิจกรรมบริจาคเครื่องดังกล่าว ทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทจังหวัดขอนแก่นรายงาน